แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอของ Toyota Hilux GR Sport 2025 ภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำพร้อมเริ่มต้นด้วยประโยคเปิดตามที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะสายพันธุ์แรงที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Hilux GR Sport 2025 รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับความดุดัน ความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือชั้นยิ่งขึ้น โดยเริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย ตัวถังของ Hilux GR Sport 2025 ถูกออกแบบใหม่ให้มีความแข็งแกร่งและสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมที่ตกแต่งด้วยสีดำด้านพร้อมสัญลักษณ์ GR ขนาดใหญ่ไฟหน้า LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ออกแบบให้เฉียบคมฝากระโปรงหน้าทรงพิเศษสเก็ตรอบคันดีไซน์เฉพาะรุ่นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วสีดำด้านแบบไหลไวพร้อมยางออลเทอเรนที่พร้อมลุยทุกเส้นทางช่วงล่างยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มระยะห่างจากพื้นดิน เสริมด้วยซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ พร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถแบบออฟโรดแท้ๆที่ช่วยให้มั่นใจได้แม้ขับผ่านเส้นทางสมบุกสมบัน ภายในห้องโดยสารของ Hilux GR Sport 2025 ยังคงกลิ่นอายความสปอร์ตในแบบฉบับ GR Series เบาะนั่งหุ้มหนังและวัสดุหนังกลับแบบสปอร์ต เดินด้ายสีแดงพร้อมโลโก้ GR ที่พนักพิงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อม paddle shift และโลโก้ GR เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่หน้าจอแสดงผลกลางระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก JBL ช่องแอร์ตกแต่งด้วยขอบสีแดงให้ความรู้สึกเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น มาตรวัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกพร้อมหน้าจอมิดแสดงข้อมูลรถครบถ้วนเบาะหลังพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระ กล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่ให้ความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่ง ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux GR Sport 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ ให้กำลังสูงสุด 224 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 550 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดปรับจูนช่วงล่างใหม่แบบ GR Suspension ที่มีโช้คอัพ monotube เพิ่มการยึดเกาะถนนและความเสถียรในการขับขี่แม้ที่ความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้า Rear Diff Lock ช่วยให้ขับลุยทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ มีโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามสภาพถนนทั้ง Power Mode และ Eco Mode ช่วยให้ประหยัดน้ำมันในเมืองแต่ยังคงแรงบิดเมื่อออกนอกเมือง ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux GR Sport 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย Lane Departure Alert with Steering Assist ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมการลื่นไถล VSC ที่ทำงานร่วมกับระบบเบรก ABS และ EBD ซึ่งทำให้ Hilux GR Sport 2025 กลายเป็นหนึ่งในกระบะที่ปลอดภัยที่สุดในตลาดตอนนี้ สิ่งที่ทำให้ Toyota Hilux GR Sport 2025 แตกต่างจากคู่แข่งคือ DNA ของมอเตอร์สปอร์ตที่ถ่ายทอดมาจากทีมแข่ง Gazoo Racing โดยตรงทั้งในเรื่องดีไซน์ช่วงล่างระบบขับเคลื่อนและความแข็งแกร่งของตัวถังทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและลุยแบบออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่ดุดันแต่ยังมาพร้อมความสมบูรณ์แบบทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบาย ซึ่งถือเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ GR Sport เหนือชั้นกว่ารุ่นปกติ สำหรับราคาของ Toyota Hilux GR Sport 2025 ในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,299,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและสีตัวถังที่เลือก ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะกับคนที่ต้องการกระบะที่มีความแรง ความหล่อและใช้งานได้หลากหลายทั้งในเมืองและนอกเมือง สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่ไม่ใช่แค่ใช้งานทั่วไปแต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สายลุย สายเท่และสายซิ่ง Toyota Hilux GR Sport 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ทั้งดีไซน์ภายนอกสุดเท่ภายในที่สปอร์ตมีระดับเครื่องยนต์ที่แรงและนุ่มนวลระบบความปลอดภัยล้ำสมัยและจุดขายที่เหนือกว่าคู่แข่งถ้าคุณชอบความเร้าใจแบบ GR และเชื่อในคุณภาพของ Toyota คันนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Channel Name Thailand แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ซับไตเติล หรือดัดแปลงให้เข้ากับรูปแบบ TikTok Short หรือ Long Form บอกได้เลยครับ